Stam da for me so right. Stam da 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 for me so right. Stam da da stam me so right. Stam me so for me so be so. Yes, we shall la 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 be so be pro. He be sha la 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 be good so for study sta for stara stara for mos fala stara for me so. Yes, we shall la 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 be so be pro. He be sha la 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 be good so for study sta for Sparala stom dum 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 sa sparara so.
บ้านเจ้าของแล้วคนใหญ่ผู้เห็นน้ำ
Stam da for me so right. Stam da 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 for me so right. Stam da da stam me so right. Stam me so for me so be so. Yes, we shall la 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 be so be pro. He be sha la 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 be good so for study sta for stara stara for mos fala stara for me so. Yes, we shall la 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 be so be pro. He be sha la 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 be good so for study sta for sparala stom dum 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 sa sparara so.
ธรรมชาติที่เราจะออกแรงได้แต่ว่าเขาออกใกล้
เขาจะได้ มีคนมาสองรอบ
โอเคคลัตช์ไม่ทำงานพี่ คลัตช์ไม่ทำงานครับพี่ปล่อยไหลไหลแรงแล้วพี่จะได้เร่งคลัตช์อ่ะท้าย คลัตช์ไม่ตีล้อเฉยๆเร่งเพิ่ม 2,000 รอบ ปล่อยเบรกเท้าได้ใช่ไหม2 รอบ เร่งเพิ่ม2 รอบคลัตช์มาเรื่อยๆก่อน เอาลงเบรกมือ
ที่ตัดสายเบี้ยวมียังครับอาจารย์ครับ
ชื่อชื่อชื่อ ชื่อ จากปากช่อง มาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไรไกล กันจนตะวัน ตกดินกลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้น ดินฟ้า จากน้อง3 ปี อยู่วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตา วิหกกลับคอน ดังพี่ย้อนกลับนาทอน้องแก้วตาสัญญาเขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย พี่บุญน้อยลงคอยทั้ง คืน เจ้าลืมรอยรัก ที่พี่สลักฝังรักให้สามชื่นเจ้าแปรไป หัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรม จากไรไปหาเงินตราชั่วชมวิมานที่ลมลืมสัญญาเมื่อสา ยัน จ้าเจ้าราเจ้าราเจ้าราเจ้า ราราเจ้าเจ้าเจ้า ราราเจ้าเจ้าเจ้า เจ้าลืมรอยรัก ที่พี่สลักฝังรักให้สามชื่นเจ้าแปลไป หัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรม จากไรไปหาเงินตราชวดชมวิมานพี่ลมลืมสัญญาเมื่อสา ยัน จ้าเจ้าราเจ้าราเจ้าราเจ้า ดาราจ้าจ้าจ้า ดาราจ้าจ้าจ้า
อาจารย์ไม่ชอบหรอกเขาเหมารถคันใหม่แล้วครับ
ไม่ต้องกล่าวคำลา อะไร ให้ใจมองมน ไม่ต้องคิดกังวล อาวรณ์เมื่อตอนจากลา
ตรงไปเรื่อยๆเอาหักขวาหมดเลย
ไม่ต้องโบกมือลา
หักขวาหมดให้หมดเลย
น้ำตาไม่ต้องไหลหลั่ง เสียงกระซิบอย่างดัง
เดินหน้าหักซ้าย เดินหน้าหักซ้ายหมด
ซึ้งใจไม่เคยลืมเลือน
ซ้ายอีกคืนตรง่
จะอยู แห่งไหน
แล้วลงมาดู
แม้ไกล หรือไกล ขอเพียงเรามีใจ ให้กันเท่านั้นก็พอ ไม่ต้องเอ่ยคำลา ถึงคราที่ต้องลาจา ให้ความรักยืนนาน มั่นคงตลอดเวลา ก่อนจะจากมองตา ซึ้งใจ ไม่ต้องเอื้อนเอ่ย เพื่อนเอ๋ยเข้าใจ ซึ้งใจแม้ในดวงตา
ยโสธร สวัสดีครับผมเดินทางมาจากจังหวัดยโสธรจากโรงพยาบาลยโสธรครับซึ่งมาวันนี้ก็มีการอบรมเกี่ยวกับ การขับรถเชิงปฏิบัติการนะครับในวันนี้ผมรู้สึกเสียใจมากนะครับแทนท่านที่ไม่ได้มาวันนี้นะครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจแทนพนักงานขับรถยนต์ทุกๆท่านที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านเพื่อที่จะมาเสริมสร้างทักษะในด้านการขับรถยนต์ได้ถูกต้องถ่องแท้แน่นอนในขั้นตอนในการปฏิบัติเกี่ยวกับการขับรถยนต์มาวันนี้มีทั้งครูฝึกมีทั้งสาวสวยมีทั้งกินข้าวด้วยมีจิปาถะนะครับมีห้องนอนดีๆมี
จะอยู่แห่งไหน
ดีๆเหมือนกันนะครับวันนี้นะครับเราภูมิใจมากนะครับที่ได้มาฝึกจริงปฏิบัติจริงนะครับวันนี้นะครับซึ่งที่อื่นไม่มีมีที่
แม้ไก ลหรือไกล ขอเพียงเรามีใจ
ID Driver อย่างเดียวนะครับที่อื่นไม่มีนะครับที่อื่นไม่ใช่ของแท้
ให้กันเท่านั้นก็พอ
ที่นี่ก็คือของแท้นะครับ ซึ่งมาวันนี้นะครับก็ได้รับทักษะจากท่านอาจารย์ไม่ว่าอาจารย์
และไม่ต้องเอ่ยคำลา
หลายๆท่านนะครับอาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์เฉลิมพล
ถึงคราที่ต้องลาจา
อาจารย์หลายๆท่านนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนในวันนี้
ก ให้ความรักยืนนาน
แล้วสิ่งที่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับเราจะนำเอาเกร็ดความรู้เหล่านี้
มั่นคง ตลอดเวลา
ไปเสริมไปสร้างเอาทักษะ ซึ่งเรามีอยู่แล้วนะครับแต่เรามาเสริมต่อยอดเพื่อให้เกิดทักษะมากยิ่งยิ่งขึ้นเพื่อให้ไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เกิด้
ก่อนจะจากมองตา ซึ้งใจ ไม่ต้องเอื อนเอ่
ประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลในด้านการขับรถยนต์นะครับเพื่อที่เราจะ
ย เพื่อนเอ๋ยเข้าใจ
ผู้ใช้บริการนั้นเกิดความ
ซึ้งใจ
ทุกระดับนั้นประทับใจนะครับ
แม้ใน
ก็คือ You Come First
ดวง ตา
นะครับซึ่งทุกคนนั้นจะต้องได้รับคำนี้นะครับความปลอดภัยจะต้องมาก่อนนะครับอันนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านที่มาถ่ายทอดในวันนี้นะครับซึ่งจะออก YouTube ไปทั่วนะครับแล้วก็ความในใจนะครับมีหลายๆท่านก็อยากแสดงความในใจนะครับเชิญเลยครับ
ผมก็เหมือนท่านประธานพูดไปนะครับ ก็แสดงความดีใจแล้วก็ประทับใจมากครับ สิ่งที่ได้รับวันนี้ก็จะนำไปพัฒนา ทีมงานแล้วก็ หน่วยงาน ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ขอบคุณครับ
ผม จากพี่น้องศรีสะเกษที่ได้เข้ามาอบรมกับ ID Driver ครั้งนี้นะครับ รู้สึกว่า มีความภูมิใจอย่างยิ่งที่เราได้มาปรับเปลี่ยนวิธีการขับรถของเรานะครับ แล้วก็ ในสิ่งที่เราได้รับเพื่อจะไปนำไปปรับปรุงในหน่วยงานของเราให้ดียิ่งขึ้นขอขอบคุณครับผม
แม่ยืนบางเล่น
ครับสวัสดีครับผมนายธีระสมสะอาดเป็นพนักงานขับรถของ โรงพยาบาลกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับ ก็มีความรู้สึกยินดีมากครับที่ได้รับเลือกมาเป็น หนึ่งในอำเภอที่มันได้รับความรู้จาก ทีมงานวิทยากรจากศูนย์ขับรถ ID Driver ก็มีความรู้สึกว่าได้รับความรู้ไปเยอะครับ จะนำไปปฏิบัติในหน่วยงานจะไป ประสานที่โรงพยาบาลให้คำแนะนำสำหรับพนักงานที่ไม่ได้มาครับขอบคุณครับ
อำนาจเจริญ ครับสวัสดีครับผมนายยศรักษ์บุญราชนะครับตำแหน่งหัวหน้าหมวดยานพาหนะนะครับ โรงพยาบาลอำนาจเจริญนะครับ ครับวันนี้รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาอบรมนะครับ ของพนักงานขับรถโรงพยาบาลครับสำหรับรถฉุกเฉินนะครับที่ ID Driver นะครับจังหวัดขอนแก่นนะฮะ พวกผมก็ได้รับความรู้จาก ประสบการณ์ที่อาจารย์สอนมานะครับจะนำไปพัฒนาเพื่อให้เกิดศักยภาพในการปฏิบัติงานจริงนะครับสิ่งที่อาจารย์สอนมา สามารถ นำปฏิบัติ จริงครับเห็นผลจริงนะครับ เพราะว่า มันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดพวกผมจบไปแล้วก็จะไปเป็นครูกอนะครับไปสอนน้องๆนะครับรวมทั้งทีมทั้งหมดนะครับ จะเป็นครูไปฝึก อีกนะครับเหลืออีกเยอะครับที่ยังไม่ได้มาครับที่จริงแล้วใจผมอยากจะให้มาทุกคนครับอยากให้มีประสบการณ์ในการอยู่เป็นคณะเป็นหมู่อย่างเงี้ยครับรู้สึกมีความสามัคคีนะครับรักกันทั้งหมดนี้ก็สร้างเครือข่ายนะครับ พนักงานขับรถนะครับทุกจังหวัด แล้วก็พวกเรามีเบอร์โทรศัพท์สามารถติดต่อคุยกันนะครับขอความช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะครับประสานงานกันได้นะครับ ครับผมก็อยากจะ ให้ ผู้ที่ร่วมประชุมหรืออบรมได้นำเสนอและความรู้สึกนะครับขอเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผม มาจากโรงพยาบาลเสนางคณิคมครับชื่อเฉลียวชุ่มชื่นครับ วันนี้ก็รู้สึกมีความภูมิใจและยินดีที่ได้มาฝึกที่ ID Driver นะครับ แล้วก็ขอบคุณ คณะอาจารย์ในของ สถานฝึก ID Driver นะครับ แล้วก็ ขอบคุณสพฉ.และก็หน่วยงานต้นสังกัด แต่ละโรงพยาบาลที่ให้พวกเราเข้ามาอบรมเพิ่มทักษะความรู้เพื่อนำไปปฏิบัติและก็ ให้ความปลอดภัยเพิ่มขึ้นกับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของแต่ละหน่วยงานนะครับ การมาครั้งนี้เราได้รับการต้อนรับจากครูฝึก และก็สถานฝึกอย่างดีก็ขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
ผมนายสถิตสมรักครับ พนักงานขับรถยนต์ของโรงพยาบาลปทุมราชวงศาครับ ที่ได้มาฝึกในครั้งนี้ผมก็มีความภาคภูมิใจ ที่ได้มีประสบการณ์ที่ไม่เคยฝึกมาก่อน ที่ไม่เคยได้รับมาก่อน ถือว่าคุ้มค่ามากที่ได้มาในครั้งนี้ ก็จะนำประสบการณ์ครั้งนี้ที่ได้ฝึกอบรม 3 วัน 4 วันเต็มๆนี่จะไปนำใช้ให้เกิดประโยชน์กับ คนไข้กับผู้รับบริการกับ ทุกๆคนที่ ได้รับบริการจากพวกกับผมและพวกทีมงานที่มาอบรมด้วยกัน จะนำไปเผยแพร่ให้ เพื่อนๆ ที่ไม่ได้มาให้รับรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติจริง ให้เกิดความ ปลอดภัยเกิดความ มาตรฐานขึ้นครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ผมนายราชันประพันธา พนักงานขับรถยนต์ของโรงพยาบาลน้ำยืนครับ จังหวัดอุบลราชธานี ก็มีความรู้สึกว่า ภูมิใจอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาฝึกอบรมครั้งนี้ ซึ่ง ระเบียบการปฏิบัติในการขับรถยนต์ต่างๆที่เคยผ่านมา รู้สึกว่า มีความด้อย หลายอย่างนะครับ พอได้มารับการอบรมปุ๊บ ก็รู้สึกว่า มีความรู้มากขึ้น เป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่จะไป ปรับปรุง ในการปฏิบัติงานของ ระบบการส่งต่อ ก็ขอขอบพระคุณทีมงาน ที่ให้การอบรมในครั้งนี้ด้วย สวัสดีครับ
สายแววพนักงานขับรถของโรงพยาบาลม่วง30จังหวัดอุบลราชธานี กับผมมีความยินดีมากเลยครับที่ได้มา ในงานนี้ ถ้าผมไม่มาผมคงเสียใจไปตลอดชีวิตแน่ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมเรียนผิดมาครึ่งชีวิตแล้ว แต่ตอนนี้ผมเริ่มที่จะรู้ทางเริ่มเรียนถูกแล้วครับผม
ยอดครับอาจารย์สุดยอดครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับอาจารย์แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงอาจารย์แป๊บนึงครับ ผ่านครับผ่าน
ปรบมือให้หน่อย
ยัง
โบกมือลา เสียงเพลงครวญมาต้องลาแล้วเพื่อน กี่ปีจะลับเลือนฝากเพลงคอยย้ำเตือน หวน ไป จากกันไกล แม้เพียงร่างกายแต่ใจชิดไกล เมื่อใจเราซึ้งใจ ร่วมทางไม่ร้างไกล ไม่ มัน ขุนเขาไม่อาจขวางสายทานเพียงทำได้ ความหวังยังเรืองไกล เก่าตายมีใหม่เสริมชีวิตที่ผ่านพบ มีลบย่อมมีเพิ่มขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ อย่าอาวรณ์ รักเราไม่คลอนคลางแคลงแน่ นาย ให้รักเราละลาย กระจายในพ้องคนผู้ทุกทนตลอดกาล
นะครับเดี๋ยวผมจะทักทายทางไลน์นะครับอาจารย์ครับผมครับ
ครับโชคดีครับ
หนานะครับอาจารย์
โชคดีโชคดี
ขุนเขาไม่อาจขวางสายทานเพียงทำได้ ความหวังยังเรืองไกล เก่าตายมีใหม่เสริม ชีวิตที่ผ่านพบ มีลบย่อมมีเพิ่ม ขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ อย่าอาวรณ์ รักเราไม่คลอนคลางแคลงแน่ นาย ให้รักเราละลาย กระจายในพ้องคนผู้ทุกทนตลอดกาล